สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะพี่กับพี่ดรีมบังตาล้อเล่น อยู่น้องอีบังตา เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่น้องอีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะน้องอีนะคะ ก็เข้ามาในเกม Avatar World ซึ่ง น้องมีอัปเดตใหม่เป็นลานสเก็ตบอร์ดเรียบร้อยแล้ว มีอะไรอีกบ้าง น่าจะไม่มีแล้ว เพราะคือตอนเนี้ย น้องคือแบบ สว่างไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรแบบ เป็นอ้าวยังมีเขตพื้นที่ก่อสร้างอยู่ ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ยทุกคน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แต่ช่างมัน แล้วก็เข้าไปเลยจ้า นี่เลยจ้า ไม่ใช่หรอ อ้าว เธอหักหลังฉัน อ๋อมีลานสเก็ตอยู่ด้านใน ก่อนที่คุณแม่จะไปช้อปปิ้งก็ต้องมาส่งลูกที่ daycare ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวเด็กๆ ไปเล่นกับเพื่อนสักครู่นะคะ คุณแม่ขออภัยด้วยนะคะ เอมิลี่ นะคะ ฝากน้องหน่อยนะนะคะ เยลลี่ ค่ะ ฝากน้องหน่อย ค่ะ เดี๋ยวพี่ จะไปหาคุณน้าคนหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ น้องลูน่านะคะ น้องลูน่าอ๋อ ไม่ได้เจอกันตั้ง3 วันนะคะ รถเข็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ แม่ชื่อเกี้ยมอีค่ะอ๋อชื่อน่ารักจังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พอไปส่งลูกเสร็จคุณแม่ก็จะมาเอาโทรศัพท์ที่คุณแม่จองไว้กันนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ ที่จองโทรศัพท์ไว้อะค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ สวัสดีครับ ที่สั่ง โฟลตไว้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ ฟลิปค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่เขาสั่งโฟลตหรือฟลิป โฟลต เดี๋ยวนะ ชื่ออะไร เกี้ยมอี ขออภัยครับคุณสาวโฟลต อ๋อ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ ลืมค่ะพอดีจากโฟลต โฟลตสีกาแล็กซี่หรือเปล่าครับ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ โอเคครับ ทั้งหมด 63,000 บาท ตีด เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากนะคะ ครับ อุ๊ย แล้วก็ โทรศัพท์เด็กอะค่ะ ที่เป็นแบบรูปแมวสีม่วงอะค่ะ ที่จองไว้ อันนี้หรือเปล่าครับ ของซัมซุง เอ้ย iPhone อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ฟรีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปแม่จะมาดูของเล่นให้ลูก ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ โห ตุ๊กตาน่ารักไปหมดเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้องอีขอทำปริศนานี้ก่อน ตึ๊ด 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 โอเค มันไปไหนอะ ช่างมัน โอ้ ลูกชอบแฟรี่มาก มันก็ซื้อแฟรี่มา ซินเดอเรลล่าด้วย แล้วก็ปราสาท ไม่ใช่อ่ะ ซื้ออะไรอีกดีให้ลูก ขนมปัง ซูชิ อะโวคาโด วันนี้วันเด็กเขาน่าจะให้ฟรี เออ ใช่ละ เห็นเขาโพสต์ลงในโซเชียล เออ เจอแล้ว เจ้าหญิง อ้าว ลูกเลิกเรียนแล้ว ต้องรีบไปรับลูกแล้ว ติ้ง อย่าไปเลย ไปด้วย อย่า โอ้ยเจ็บ อยากเล่นชายกับปีเตอร์ ไปด้วย ปีเตอร์ขอเล่นด้วย เอาสิ ปีเตอร์ห้ามยืน ครูบอกว่าห้ามยืน ก็ได้ยะ สวัสดีค่ะ โอ้ ทำไมของเยอะจังเลยคะคุณแม่ อ๋อ พอดีไปช้อปปิ้งงานวันเด็กมาค่ะ อ๋อ เดี๋ยว อุ้ย พอดีคุณแม่จะไปร้านขายพวกอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดด้วยอะค่ะ ลูน่า แม่มาแล้ว บายบาย ว้าว ตุ๊กตาที่อยากได้ ขอบคุณค่ะ ของฟรี สวัสดีนะคะคุณครู อ่ะ วางไม่ได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราอีกด้วยนะคะ ไว้ที่ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ซึ่งนะคะ นี่จะมีละครเป็นแบบละครรวมกับอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวร้านขายสเก็ตบอร์ดในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย